ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ พวกเราสามเกลอวันนี้ โหทำพี่อะไรอ่ะอ๋ออ๋อทักทายทักทายเหรอ
สวัสดีไง สวัสดีไง
อ๋อ วันนี้จะเห็นพวกเราอยู่ต่างที่ เราอยู่บนรถ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แมคโคร อ่า นี่แมคโคร
โคจริงเปล่า
นี่ดูแมคโครจริงไหม
เห็นมันไหม
ป้าอยู่ไหนวะ
ข้างบนไง เห็นไหม เห็นไม่เห็นมันเห็นไหมเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่แมคโคร ก็คือวันนี้เราอ่ะอยากทำกาชาเกี่ยวกับพวกพวกหมูกระทะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากซื้อ อ่า ไม่อยากซื้อจากร้านข้างนอก เราก็เลยจะมาทำเองโดยการ เราจะได้งบกันมาคนละสามร้อย สามร้อยบาท
ต่อคน
ใช่ ต่อคน แล้วก็ซื้อมาเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาเหมือนมาจับฉลากกันว่าใครจะได้กินของใคร แต่ว่าสมมติว่าสมมติว่ากูอะได้กินได้ได้ได้จับฉลากของที่มึงซื้อใช่ไหม กูก็ต้องกินกินของมึงตลอดนะ โอเคนั้น
ไป
ไป
ก็เดินนำหน้า
ตอนนี้ครับเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว เราก็จะมีซื้อของ ตามสามร้อยบาท ก็จะได้ประมาณนี้ของแต่ละคน แล้วเราตอนนี้เราก็เพิ่งทำสลากกันเสร็จ เราก็จะมาจับฉลากกันว่าใครจะได้อะไร บางคนอาจจะได้กินผักล้วน กินแป้งล้วน บางคนอาจจะได้กิน กินเนยอย่างเดียว
เฮ้ยอร่อยนะเนยกระเทียมอ่ะ
กูไม่กินไง
มีแป้งด้วยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวพันด้วย
อ่าใคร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 จะจับก่อน ให้ให้ให้จับไปไหม
จับเลย
ก่อนนะ ไอ้เหี้ยเห็นแบบ <laughs> รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
อะไรวะ มึงขำทำไมวะ
อ๋อเนื้อไม่ใช่เนยหวานผิด
เอาได้เนื้อเหรอ
เนื้อแองกัสวะ
เนื้อแอง
เนื้อไปแล้ว
เปิดมาได้สวยว่ะ
มึงจับก่อนไหม
กลัวได้แต่ฝากอ่านนะ
ได้
อันนี้แม่งน่ากลัวว่ะแม่งอันเล็กว่ะ
ของจำโอ้โหเหี้ยได้ของดีหมึก
เขียน
เอามามามา
หมด
อะไรเนี่ยของกู
เนื้อหมึก
เฮ้ยสะโพกมาเอาเนื้อมาให้กู
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
อันเนี้ย
เออเออโชว์หน่อยโชว์หน่อยพงหยิบมาเองไหมเนี่ยนี่
เออ เออกูอยู่ของกูเองดีกว่า
ได้ของตัวเองเฉย
เออ ตากูอีกแล้ว
ยังสวยอยู่นะครับรอบแรก
อะไรอ่ะ ได้แหละ
เขียนเองดีกว่า หมูสามชั้น
ชี้ทำไมมันได้ดีจังอะ
นี่ทำไมไม่ได้ของที่เนื้อหมดเลยวะ มึงโกงวะเนี่ย
อยู่ข้างๆข้างๆขา เนี่ยแล้วพอกูจับกล้องก็สั่น <laughs> กูเหลือมือเดียว
อ๋อลืมไปต้องอ่านให้ เนื้อแองกัสมีอีกเหรอ
เฮ้ย มี ซื้อซ้ำ
มีอีก
เย็ดแม่แล้วกูหลักแกะที่อะไรเนี่ย
<laughs> หยิบมาให้หน่อยหยิบมาให้หน่อย
อันไหนเนี่ย
เออ ใช่ นี่ครับได้ กัสหมึก
ผักผัก
ผักไม่ออกเลยวะเออ
คอสอะไรวะคอสอ
คอส
คอส คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ผัก <laughs> อันนี้อันนี้
อันไหนวะ
อันที่เยอะๆ
เย็ดแม่
<laughs> ใช่ใช่อันนั้นแหละ
มึงแกล้งกูวันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้ของโปรดพงครับ
สลัดเบบี้ครอสใครซื้อมาวะ
กู
ซื้อมาทำเหี้ยอะไร
<laughs> เรียบร้อย
คนอย่างกูเนี่ยจะได้
เห็ดเข็ม เห็ดเข็มทองเหรอ
เออก็โอเค
เออ ไอ้เหี้ย ไปเอาแป้งไปเอาแป้งเฮ้ยมีเหลือเนื้อปะ
เหลือ
เหลือเหลือเนื้ออีกสองอัน
เนี่ยมึงอ่ะก็ได้เนื้ออีก
ปลาด้วย ใครจะกินปลา
เห็ด ไอ้ที่กูบอกที่กูซื้อมาให้มึงอ่ะ
เชี่ยได้จริงว่ะ
เออ
เห็ดใหญ่มันชื่อมันชื่ออะไรนะ
เห็ดโอเรนจิ ออเรนจิปะ
รอไม่รู้
ไม่เห็ดนางรมหลวง
เออ
เนี่ยของกู
โอเค
หมูงา
เอ้ยโอ้โหทำไมมันได้ได้ดีนะวะ
เอาไอ้เหี้ยก็ต้องได้ดีเอามาให้สัตว์
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่รีบรีบเก็บเลย
กูห่วงไอ้
หมูรีบเก็บเลยมันชื่ออะไรหมูหมัก
หมูหมักงาเอาจริงๆนะอยากอยากกินผักจังเลย
ได้ไปแล้วไง
ซื้อมาทำเหี้ยอะไร
<laughs>
แล้วแล้วแล้วมึงเขียนอะไรอีกบ้างวะไอ้พวกเครื่องปรุงนี้มึงรวมไหม
ไม่ไม่ได้เขียน
นี่อะไรเนี่ย ยาวที่เอง กระเทียม
เอาไป กระเทียม
เนี่ย
กระเทียมใช่
ไอ้ที่มึงเอามาให้เยอะขนาดนี้เหรอเฮ้ย
ไม่ปอกเปลือกให้ดูไม่เอาไปปอกเปลือกเลยนะ
ไม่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 ยังไม่มีใครใครได้ปลา
เอาไปแล้ว
ถ้าได้ปลานี่ได้สิทธิพิเศษนะ
คืออะไรวะ
นอกจากกินปลาแล้วมึงต้องแล่ปลาด้วย ฮะ กูเหรอ
เออ
เชี่ย
เฮีย
เฮียกูได้ปลา
เฮ้ยมึงได้ของของแพงนะเว้ย
พูดจบปุ๊บได้เลย
เออแต่ของกูแม่ง combination แม่งดีว่ะแม่งมีหลายอย่าง
เออแต่
แต่กูต้องแล่ปลาเลย
จ่ายเอง
อันนี้ทำไมให้มาเยอะจัง
เหลือตอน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 นี้ตอนนี้มันเหลือ
ไหนไหนสามชั้นเลยนะ
เหลือเนื้อเต๋า
เนื้อ
เนื้อ
กับ
เนื้อเต๋ามาม่า
มาม่า กุ้ง
กุ้งเออ
เห็ด เห็ดอัน
แล้วก็เห็ด
เนย
อันนี้ของกูนะ
เนย พี่เริ่มละลายแล้วละลายแล้ว
อะไร
สระเอมานะ
เนยอยู่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ด
อะไรวะ
เนื้อ
อ๋อ
อืมไม่มีปก
เนย
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ย่างเนยย่างเนย
จับดีๆนะ
ทำไมมันปกเปียกจังเลยวะ
นิ่มเลย ซื้อมานานซื้อมานาน
ตอนนี้เหลือตอนนี้เหลืออยู่กี่อันวะ เหลืออยู่
เหลืออยู่เตียน
ห้าอัน
ทำไมห้าวะ
เหลืออยู่ห้าอัน
อืม
ต้องมีคนใดคนหนึ่งได้อะไรวะ ได้เนื้อ ได้กุ้งแหมยิ้มมาเอง
ใช่ เอาเห็ดไป
ได้นะ
เห็ด
อ่ะตะกูด้วย
เออไอ้เหี้ยแต่ว่าได้กุ้งก็ไม่ดีนะ
ทำไม
ต้องแกะเองอ่ะ
เออจริง
กุ้งแกะเองแล้วปลา
เปล่าต้องแล่เอง
ปลานี่ถอดเกล็ดยัง
ถอดแล้ว
ขอแล้วนะยากเกิน
แล้วแล้ว เนื้อเต่า
เรียบร้
เหี้ยเกม
จำ
อย
เลย
ได้อะ
เรียบร้อย
โอ้ จำเก็บเรียบเนื้อ
ใส่
จำไม่
ใส่โปรตีนด้วยว่ะ ไม่เหลือกุ้งกับ มาม่า
เดี๋ยวเปิดดูเลย
ลองเปิดดู
อะไร
กูได้กุ้งไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ชอบแกะกุ้ง
ไม่ชอบทำไมทำไมไม่ซื้อกุ้งแม่น้ำมาวะ
งบไม่พอไอ้เหี้ย
สามร้อย
ดูงบด้วย
ต้องต้องมีต้องมีคนหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดแบบพร้อมพร้อมกันเดี๋ยวกูเปิดให้มึงเลย
ได้ได้
ไม่ใช่อันเดียวนะวะ อ๋อ
มึงได้อะไร
ทำไมมันมีปลาสองอันนะ
จำมึงได้มาม่า
ฉลากผิด
มาม่าของมึงอะ
ถือว่าสุดหล่อได้แล้วกัน
ทำไมอะ
เพราะสุดไม่กีตาร์สุดหล่อไง
ปลาแข็งเกิน
อืมไม่อยากกินอ่ะไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้สัตว์เอาไป ไป
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาแบ่งกันคนละครึ่งตองกัน <laughs> คนละตองเอาตองไหนครับ
นี่ไงมึงก็เอาปลาให้สุดหล่อตัวหนึ่งให้สุดหล่อแรง
เออ ได้
ไม่เอา
โอเคเรียบร้อย
กินไหม
ไม่มีการสรุปอะไรเลยเหรอ
เอาสรุปก็ได้ สรุปก็คือของของกูนะ
เออ
ได้เนย ได้ หมูหมักงา ได้
อืม
กุ้ง ได้เนื้ออ่ะกูได้กูได้แค่นี้แหละ
ก็ดูดีนี่
เอาไม่ถามมึงผักเลยเหรอ
มึงไม่แดกอยู่แล้วไงเริ่มเหี่ยวแล้วด้วยนะ
ไม่ชอบ
อ่ะของสุดหล่อได้อะไรบ้าง
ของมึงสุดหรอ
ได้หมูสามชั้น
แลกไหมแลกกับผักไหม
ไม่เอา ไม่ชอบกินผัก
เฮ้ย
ได้เนื้อแองกัสหั่นเต๋า
มึงดูดีจังเลยวะ
ได้
เออ
กระเทียม
เฮ้ย
ได้มาม่า แล้วก็ได้เห็ดอีกสอง
เห็ดสองอัน
ไม่ได้สองเลยเหรอ
นี่ต่อไป
เห็ดสองอันเลย
เฮ้ยมันดูก็ไม่แย่ของมึง
โอเคนะ
ของจำได้ได้ปลา
ของกูได้ได้ทะเลมาได้ปลาได้ปลาหมึกได้เนื้อกี่อันวะนะ
เนื้อสองอัน
เนื้อสองอันแล้วก็ได้เห็ด
ได้เห็ดช่อใหญ่
ได้เห็ด แล้วก็มาม่า
แล้วก็มาม่า
มาม่าโอเคไม่มีผักเลยว่ะเสียใจจัง
ไป
เดี๋ยว
สัตว์
โอเค
มากินไหมโอเคนั้นเจอกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กด see first ด้วยบ๊ายบาย
พูดจำเฉย
เอากล้องเข้ามาใกล้ๆดิ อ่าไอ้เหี้ย กูจะไปแย่งแย่งของคนอื่นกินไม่ได้นะเข้าใจไหม
อันนี้คือเอาจริงหรือว่าแค่แค่ในคลิป
เฮ้ยแค่ในคลิปดิ ไอ้เหี้ยจับกูจับได้กูจับได้จับได้หักมาก็ชิบหายดิ ไม่เป็นไรกูดึงปลั๊กออกถ้ามึงทำอย่างนั้นนะ
ถึงว่า